กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ มาอยู่ช่อง ไอ พี หนึ่งสองห้าศูนย์ กันอีกแล้วนะครับ ผมเห็นขอกันมามากมายนะใน stream เนี่ยว่าลง Overload ในดันแดงให้ดูหน่อยครับ อ่า หลายคนก็ขอกันมาเยอะนะ เดี๋ยววันนี้จะทำคลิปให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะครับ ผมก็ได้ฝึกวิชามาบ้างแล้ว แล้วก็พอรู้เทคนิคอะไรมานิดหน่อยนะผม กับการลงโอด้วย Overload นะ เดี๋ยวผมจะลงให้ทุกคนดูนะครับผม โอเคปะ อืม ลงทั้งหมดสี่ตัวนะคนดูลงทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ลงทั้งหมดสี่ตัวเลย ปะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็แค่เตะมันเฉยๆ ไม่มีอะไร <laughs> ก็ทำคล้ายๆเหมือนลิงเลยทุกอย่างนะ แต่แค่มันต่างกันแค่ว่า จังหวะ E มันเฉยๆ มันต้องมีมุมในการ E เฉยๆนะครับผม สำหรับ Overload นะครับ โอ้ย เข้าแรงมาก อืม ต้องจับทิศทางให้ดี ให้เวลาดีที่สุดครับตอนนี้ ผมลง A มาหลายครั้งใช่ไหม ใน ใน stream เดี๋ยวผมฝึกมาแล้วบ้างแล้วล่ะ ว่าต้อง ต้อง E ยังไง อุ๊ย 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 แป๊บนึงนะ อืม เป็นไง ก็พอใช้ได้อยู่นะ รอบนี้ สามสิบแปดวิ ไม่ ไม่แย่ ไม่แย่ แต่ข้อเสียของมันคือมันต้องปั๊มยาตลอดเลยนะ มันปั๊ม ต้องปั๊มยาตลอด อืม ตรงนี้ก็ E ไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเดินถอย แล้วก็ E อีกที อืม เบอร์จ้า เดี๋ยวผมจะลงให้ได้ S ดูดิจะได้ไหม อันนี้หนึ่งนาทีแล้วนะครับ ก็พอๆกับลิงนะ จากเท่าที่ผมลองลงดูมานะ ก็เท่าๆกับลิงอยู่ ไม่ได้ ไม่ได้แบบลำบากมาก อืม เฮ้ย ไม่ตายว่ะ อืม ไม่ตายได้ยังไงเนี่ย กว่าจะนับช้ามากเลย <laughs> อืม เริ่มเซียนแล้วไง เริ่มเซียนแล้ว ผมเริ่มเซียนแล้ว <laughs> บอกไว้ก่อน เริ่มเซียนแล้ว นี้ก็ เดินชิดหน่อย อืม ไม่ได้ยากเย็นเท่าไหร่นะ เริ่มเป็นงานแล้วไง อืม เดี๋ยวมีเทคนิคในการเล่นด้วยนะ เดี๋ยวจะมีเทคนิคในการเล่นของ เอ่อ Overload ด้วยนะ อืม ไม่ยากเท่าไหร่ เวลาก็ดีอยู่นะ ไม่ได้แย่ เดี๋ยวขอเก็บมานาหน่อยแล้วกันนะ ตรงนี้ โอเค หนึ่งนาทีสี่สิบหกวิเลยนะ ถือว่าเร็วมาก ผมว่าเร็วนะ ไม่ช้าเลย แต่ตรงเนี้ยแหละ ต้องมีเทคนิคหน่อยนะคนดู ตรงเนี้ยแหละ ที่เป็นประเด็นอาจจะยากนิดหน่อย สำหรับคนที่ไม่เคยลง ผมก็คนหนึ่งที่ไม่เคยลง นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตาย อืม เอานี่ไง ไม่โดน ลงดีหนึ่งที ลงดีสองที อืม อย่างนี้เลย ไม่โดน ไม่โดน นี่ เล่นง่ายๆ อุ้ย ไม่โดนได้ไงวะ กูตายฮะ <laughs> ไม่โดนไง มันไม่โดนไง โอเค ได้อยู่ จบ แค่นี้ฮะ ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย ใกล้ๆ เวลาพอๆลิงก์ที่ผมลงนะ ปัจจุบันเลยนะ เท่าที่ผม เท่าที่ผมสังเกตนะ คือเวลาเทียบใกล้ๆกับลิงเลย เผลอๆถ้าเราไม่ผิดพลาดอะไรอ่ะ แม่งลงง่ายกว่าลิงอีกนะ อืม มันต้องมาหาเทคนิคในการ E นะฮะ เดี๋ยวไปดูบอสต่อไป บอสต่อไปนี่คือแบบสุด คือแบบง่ายมาก ง่ายคือง่ายโคตรเลยอ่ะ ถ้าลงเป็นแล้วนะ คือง่ายโคตรนะครับ ไปดูกัน ไม่รู้เสียงผมมันเบาเบาไงก็ไม่รู้อ่ะ ผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะ โอเค ปะ เดี๋ยวเติมมานาน ปกติผมก็เติมแหละ เติมตลอด อันนี้ เหลี่ยม เหลี่ยมการเตะเนี่ย ถ้าผิดพลาด กลัวมันจะผิด ผิด ผิดรูปผิดทางเลย อืม โอ้ย อยู่ตำแหน่งนี้ด้วย น่าจะยากว่ะ อืม อืม ได้อยู่ โอเค เดิน เดินครับ แค่เดิน เดินให้มันกด skill อันนี้ปุ๊บ แล้วก็กด E กดเตะ กด E กดเตะ กด แล้ว กด E มานาไม่พอเมื่อกี้นี้ อืม อุ๊ย ไอ้เหี้ยโดนตัว ตัวหลัง งานงอก งานงอกไง งานงอกไง <laughs> ทีนี้งานงอกไง แต่แป๊บนะคนดูผมต้อง ใช้วิธีนี้ เมื่อกี้มันมันไม่ได้ดูไอ้นี่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเดินก่อน อ่าโอเค อุ้ยเชี่ยไม่ได้มันใกล้เกินไปคนดู เนี่ยเปิดอย่างนี้ปุ๊บ ใกล้เกินไปเกินใกล้เกินไปก็ไม่ได้นะ อืมโหเวลาช้าเลยทีนี้ เวลานี่นานเลยทีนี้กะจะทำเทคนิคให้ดูโอ้เรียบร้อย เรียบร้อยเลยโอเค น่าได้ละ ต้องยืนห่างระยะหนึ่งครับ โอ้ อืม โคตรสบาย โคตรสบาย overload โคตรสบายฮะนี่ถ้าถ้าผมไม่ไม่ไม่พลาดนะมันเร็วกว่านี้ เพราะว่าผมพลาดไปตรงไอ้จุดเมื่อกี้นี้ไปพลาดไป E ใส่ไอ้โดนบอสแรมถ้าไม่โดนบอสแรมอ่ะคือเร็วกว่านี้เว้ยแต่ผมไปดันพลาดไปโดนมันไงอืมก็อาจจะช้านิดหน่อยนะครับผมคลิปก็วันนี้ก็มีประมาณนี้สำหรับการใช้ overload ในการลงดันแดงถือว่า ก็ เฟี้ยวดีนะผมว่าเฟี้ยวดีแล้วรู้สึกว่าชอบอยู่เหมือนกันกับการเอามาลงดันแดงแต่ถามว่า จะเปลี่ยนมาใช้ถาวรเลยไหมหรือว่ายังไงผมก็ว่าลิงน่าจะ work กว่าเอาชัวร์ไว้ก่อนเพราะว่ารู้สึกว่ามันต้องมันเหมือนเราเราต้องมานั่งกดแบบถอยหลังวิ่งถอยหลังแล้วกด E วิ่งถอยหลังแล้วกด E หมายถึงในบอสเอ่อฮาเลม ไอ้ hard harem นะมัน ในดันนั้นอ่ะมันจะเล่นยาก ผมว่าลิงเหมือนเดิมน่าจะดีที่สุดครับถ้า มันก็เวลามันก็ใกล้เคียงกันแหละ แต่มันจะเล่นยากที่ว่าเราต้องกลิ้งไปไกลๆแล้วก็ค่อยกด E ให้โดนอะไรประมาณนี้ มอนข้างในอะนะหมายถึงมอนข้างในก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้กับการลง overload ให้ดูอยากดูกันมากนะก็เลยทำให้ดูเลยครับผมก็อยากดูเอาไป overload ไปทำไปลงดันอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะโอเค โอเคแล้วทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับคลิปหน้าโอเคครับไปละบ๊ายบาย